ช่วงนี้นะครับก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเดี๋ยวเรามาดู mod Minecraft ในปี 2025 เดือนสิงหากันนะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ mod ตัวแรกนะครับ Boss Light นะฮะเป็น mod ที่เพิ่มพวกบอสเข้ามา
First on the list, honestly the best on the list is Boss's Rise, a boss fight mod that was originally an add-on and now has been gifted to the Java modding scene.
มีตัว เยติ นะฮะ เพิ่มเยติน้ำแข็ง หิมะเข้ามา ปกติแล้วผมไม่ค่อยได้เพิ่มพวก mod บอสเข้ามาเท่าไหร่เลย
Bosses in total. Some are complete with the very known guardians like this tiger.
นะปกติก็ ลำบากอยู่ละ
Some are found in the wild like the Yeti and the Deathworm, and the most badass of bosses is found in the scenes,
มีมังกร ด้วยนะฮะ มีหนอน ทะเลทราย และก็อัศวินอันนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ลงพวก
which is unprecedented in the modding scene.
mod อาวุธด้วย นี่เราจะสู้มันยังไงเนี่ย Going Eye
As the name implies, this mod will give you glowing eyes in the game.
ตามชื่อ mod เลยนะครับ mod นี้ทำให้ตาเราเรืองแสง
This way you can become a vampire. As you can see, this mod is
เนี่ยนะ จะมีใครบ้างที่แบบว่าอยากตาเรืองแสงฮะ <laughs> การตาเรืองแสงนี่มันทำให้เล่น Minecraft สนุกขึ้นไหมจริงๆผมก็อยากตาเรืองแสงเหมือนกันนะฮะ อยากรู้มากเลยว่าถ้าเกิด skin ของเราในเกมนะตาเรืองแสงมันจะเท่กว่าเดิมไหมมันจะเบียวไหม
compatible to the parts of your eyes that you want glowing.
วิ ปรับสี อย่างนี้ได้เลยเหรอ
You can use any color and even incorporate multiple colors too.
โอ้โหอย่าง RGB ฮะชมพู
For people with animated eyes, cinematics, it can make
ฟ้า อยาก ลองอะตัวนี้ผมโหลดได้ไหมลองเลยเวอร์ชั่นที่ผมใช้นะฮะ 1.20.1 ใช้เป็น Forge นะฮะโหลดเลยไหนตอนนี้ผมเข้าเกมมาแล้วเดี๋ยวผมขอลองเอ้ยนี่ฮะเราสามารถเปิดหน้าตัวละครของเรามาได้เลยนะฮะแล้วเราก็สามารถ paint สีได้เลยใช่ไหมสมมติว่าผมอยากจะตาสีฟ้าอ่ะฟ้าแบบนี้เลยฮะแล้วก็จิ้มเข้าไปที่ตาอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ยตาเรืองแสงแบบ <laughs> ยังเบียวโอ้โหเอาไว้เล่น roleplay ได้เลยฮะว่าเราได้รับพลังแบบว่า aura farming มาอยากจะเปลี่ยนสีเป็นสองสีแบบตา RGB นี่ฮะชมพูฟ้าข้างบนเป็นสีชมพูข้างล่างเป็นสีฟ้าตา RGB ของจริงฮะวิเท่นะอันนี้นี่เลยตาม่วงกลายเป็น Enderman กลายร่างเป็นแวมไพร์เท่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 ปิดเกมละดูต่อฮะว่ามี mod อะไรน่าสนใจอีกนะ Ray Ice Unofficial Port
ice random loot hidden in the ice.
วิ
The loot can range from common to rare,
เป็น mod ที่จะมี item ฝังอยู่ใน น้ำแข็งฮะ
and you can also hide your own treasure within the ice, unless you want to start a fun treasure hunt adventure with friends.
วิเ ท่ฮะไม่ได้มีแค่ item มีแบบ
This part is sadly for feedback only, but don't worry, I tested it with a natural connector and everything went smoothly.
สิ่งมีชีวิตด้วย ฮะ เนี่ยพอเรามาตีน้ำแข็งแต่แล้วก็มี item อยู่ข้างใน อันนี้คือถ้าสมมติว่าสมมติสร้างเป็น map หนึ่งนะครับเป็น map ที่เป็น one block one block น้ำแข็งเราผลิตน้ำแข็งได้จากการทำน้ำ infinity แล้วก็แบบสุ่มให้มี item แข็งอยู่ในบล็อกน้ำแข็งนี่แล้วขุดแล้วได้ item นี่คือน่าจะเป็นไอเดียแบบที่ดีมากเลยนะฮะ one block ลงน้ำแข็งแบบขุดบล็อกน้ำแข็งจากน้ำ infinity แล้วก็ได้ item เรื่อยๆ
This mod will allow you to inspect any tool, weapon,
mod Inspectability
or armor you have.
อ๋อหยิบ item มา เช็คแบบว่าเหมือนพวกเกม
Inspectability works with custom texture packs. Even the high Realistic ones like
นึกถึงพวกเกมแบบว่า Resident Evil อะไรพวกนี้ที่เวลาเราเกมแนว Horror เวลาเราเจอไอเทมสำรวจไอเทมหยิบไอเทมขึ้นมามันก็จะแบบหยิบมาเช็คหยิบมาหมุนหารหัสผ่านหาคำใบ้อะไรพวกนี้ ดูไม่ค่อยมีประโยชน์กับการที่เราเล่นใน Minecraft เท่าไหร่ฮะถ้าเกิดไม่ใช่เป็นแนวแบบสำรวจโลกอะจะไม่ใช่แนว RPG อะนะ แต่ว่าเท่มากเลยฮะ Born in Chaos อันนี้ผมลงอยู่เป็น mod ที่ผมแบบว่าค่อนข้างใช้ประจำ
Another RPG mod that has been ported to 1.21.
มันจะมีแบบว่าพวก monster ปีศาจแปลกๆโหดๆเกิดทุกคืนเลยฮะ Sound Physics Perfected
Your friends know about Sound Physics Remastered.
อันนี้ก็จะเป็น mod ที่จะทำให้เสียงเดินเสียงเท้าเรานะฮะมันดูสมจริงมากขึ้นพวก mod เสียงอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ไงเพราะว่าปกติเปิดเสียงเกมเบามากนะเพราะว่าฟังเพลง <laughs> ฟังเพลงไงไหมครับแล้วจะหลับ mod Genesis
Each time you finish a quest, another one
วางไอเทมบนแคมป์ไฟได้
Find yourself immersed in what is otherwise a confusing and often ignored part of the game.
มีการเอาดินเหนียวมาครับเป็นแจกันแล้วเอาแจกันมาตั้งบนแคมป์ไฟมาเผาใช่ไหมเผาดินเหนียว
This mod will make the
โอ้แล้วแจกันดินเหนียวกลายเป็นแบบว่ากลายเป็นอินอย่างนี้เลยเหรอ
A lot more exciting and fun to follow through. It also incentivizes you to explore many parts of the game in a cohesive order.
ไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเกี่ยวกับมันเมื่อกี้เอาเป็นว่าไม่สนใจ Paraglider
Paragliders is yet another project to update to the latest releases after several years of stagnation. This mod will give you two new items that will slow your fall.
ของนี้ก็จะมีไอเทมทำให้เรา
from any height.
ใช้เครื่อง glider นะฮะร่อนจากที่สูงได้นะฮะ ใครชอบกระโดดชอบบินชอบตกจากที่สูงก็มี mod ตัวนี้นะฮะก็จะช่วยให้ไม่ตกตายนะร่อนได้เพราะว่าปีก elytra อะไร Minecraft มันก็จะได้นี่มันยากมากนะต้องไปเรียนนู่นนะถึงจะได้ร่อนถึงจะได้บินแต่นี้ไม่ได้บินนะนี่แค่ร่อนนะ Vectorientation
Vectorientation is a mod that will make blocks skew and stretch when they are flying in the air.
mod ทำให้บล็อก
It is highly recommended to use this mod with
โดนระเบิดแล้วปลิวแบบมีฟิสิกส์สมจริงมากขึ้น <laughs> เอาไปทำอะไรเนี่ยผมบอกเลยได้ mod แบบนี้คอมไม่แรงอย่าลงฮะกระตุก mod Bonfire เหมือนพวกเกมโซ
Bonfires is a mod that will provide you with a new teleportation method called the bonfire.
ก็คือเราสามารถวาร์ปผ่าน bonfire ได้นะฮะ เหมือน save จุดเกิด คล้ายๆกับ mod เสาวาร์ปที่เราใช้ประจำ
This station you must first craft a coiled sword and a pile of ash and bones.
craft ได้นะฮะ ใช้พวกกระดูก
Easy to make, and the coiled sword in particular
แล้วก็ต้อง craft ดาบด้วยเหรอ มีดาบแถมมาให้ด้วยหมด ไม่ได้เอาไว้ใช้ save จุดเกิดกับวาร์ปอย่างเดียวฮะ มีดาบเอาไว้ตีมอนด้วย ตั้งชื่อได้นะฮะ ตั้งชื่อจุดวาร์ป จุดวาร์ปจุดเกิด mod Fox Friend เพื่อนจิ้งจอก
I've always wanted to tame a fox, both in Minecraft and real life. Luckily, this mod granted one of those wishes. With this mod installed, you can tame a fox.
ปกติเราไม่สามารถฝึกจิ้งจอกให้เชื่องได้ใช่ไหม จิ้งจอกมันจ้องจะขโมยสัตว์ในคอกเราอย่างเดียวฮะขโมยไก่ แต่ถ้าเราลง mod ตัวนี้เราก็จะ tame จิ้งจอกได้นะฮะ ดูเป็น mod ที่ ปกติผมก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงจิ้งจอกอยู่แล้วหาไม่เจอด้วยซ้ำเฉยๆฮะ Better Enchant ก็จะเพิ่มระบบอัปเกรดให้สามารถเลือกได้แบบเลือกได้เลยเหรอผมไม่ค่อยชอบระบบ Enchant ของ Minecraft เท่าไหร่นะฮะ เวลาเราจะ Enchant เนี่ยมันต้องใช้ดวงออฟ Enchant ที่ไม่ดีก็ต้องดีทิ้ง ซึ่งถ้าลง mod ตัวนี้มาก็น่าจะช่วยได้แหละมั้ง mod Ice and Fire mod ตัวนี้เก่าแล้วนะ แต่ว่าล่าสุดเพิ่งแบบพัฒนาต่อนะฮะ มันจะมีพวก monster แบบธีมเทพกรีกนะครับพวกเมดูซ่าไซคอบยักษ์ตาเดียว นกกิฟฟอนอะไรพวกนี้นะครับ สัตว์เทพไฮด้าหลายหัวงูหลายหัว นี่เป็น mod ที่ผมหนึ่งใน mod ที่ผมอยากเล่นมานานนะฮะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีมีมังกรให้เราสู้ มีมังกรให้เราจับขี่ เป็น mod ที่โดนเอาไปจับใส่ใน modpack rlcraft นะฮะ แทบจะทุกเวอร์ชันเลยใน mod ตัวนี้ Piggyback
Piggybacks is a mod that will allow you to piggyback your friend. All you need to do is shift in the
เป็น mod ที่ทำให้เราแบกเพื่อนขึ้นหลังขี่คอได้ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจมากเลย ปกติผมอุ้มเพื่อนใช้ carry on โอ้นี่คือเพื่อนขี่หลังเลยฮะ สมมติเพื่อนไปเข้าห้องน้ำกันก็แบบว่าเฮ้ยขี่หลังเราไว้เดี๋ยวพาไปนะ พาไปทิ้งในถ้ำ
Antique Atlas is also a mod that has been updated after
Antique Atlas อ๋อ นี่ mod แผนที่ฮะ
plenty of those in this list, so
เอาไว้ผจญภัย แล้วก็ mark จุดที่เราแบบว่าเจอ dungeon ที่ไหนก็ mark จุดตรงนั้น Natural Philosophy
Is a world mod that beautifies vanilla biomes through
ทำให้ biome ดูดีขึ้น ผมชอบนะ ผมชอบ mod ที่มันเกี่ยวกับการเปลี่ยน biome มีธรรมชาติที่แบบ generate หลากหลายมากขึ้นนะฮะ มันเวลาสร้างบ้านหาทำเลสร้างบ้านนะ ถ้าเราสร้างแถวนั้นมันจะแบบวิวดีมากนะฮะเราจะอยากจะอยู่แถวบ้านนานๆเลยแต่มันมี mod หลายตัวฮะที่เป็นแนวนะ ต้องลงดีๆ ลงทับกันแล้วเดี๋ยวพัง Polar Exploration Edition
Polar's Exploration Editions is a major content mod that expanded upon the vanilla content. The new content ranged from new biomes to new structures.
เป็นอันนี้ก็เป็น mod เกี่ยวกับ biome เหมือนกันแต่ว่ามี biome เกี่ยวกับพวก dungeon ด้วย แล้วก็มีเพิ่ม structure monster เข้ามา มีแบบโซนภูเขาไฟ มีบล็อกใหม่เข้ามาด้วยนะ Puffer Fish Biome
Dither will make biomes ease into one another,
biome ปลาปักเป้าคืออะไรอ่ะ
as you can,
อ๋อ
but it managed to blend the biome together incredibly
มันทำให้เหมือนกับว่าตรง บล็อกหญ้าบล็อกทรายบล็อกดินนะฮะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นขรุขระนะฮะไม่เป็นเหลี่ยมๆทำให้แบบมองไกลๆแล้วดูสวยขึ้นนะฮะ สำหรับคนชอบภาพแบบแนวที่ไม่เหลี่ยมอ่ะ
well. It's even compatible with biomes from other mods like Foliage,
เวลาแบบดูไกลๆแล้วสวยดี นะ
so you can add it to your mod pack too. Just make sure to add it with
เนี่ยมันจะแบบว่ามันจะเป็นอย่างไม่เหลี่ยมนะฮะเปลี่ยน texture ตรงขอบๆให้ไม่เหลี่ยมแค่นั้นเลยเวลาที่มันเจอบล็อกแบบว่าต่างประเภทอะพวกบล็อกธรรมชาตินะฮะ mod 3D Armor
3D Armor is a mod that will give armors a 3D appearance. It looks quite marvelous, especially with chainmail armors.
โอ้ทำให้ เกราะที่เราใส่มันดูมีความเป็น3มิติ มากขึ้น
What's striking about this mod is how it supports texture packs too,
มันก็ยังดู เหลี่ยมๆแบบ
so you can benefit from it even if you have a pack covering your armors.
นี่เหมือนเดิมฮะแต่ จริงๆก็ดูดีกว่า เดิมนะดีกว่าเป็นชุดเกราะแบบติด กับ skin
When I tried the mod for
อะหมดละมีอะไรน่าสนใจนะฮะอันนี้ก็เป็นคลิปจากช่อง Enderverse นะฮะก็ทำข้อมูลรีวิว mod มาค่อนข้างดีเวลาผมหา mod อะไรใหม่ๆผมก็จะมาดูช่อง อะไรแบบนี้แหละฮะใครที่อยากเข้ามาดูด้วยตัวเองก็เดี๋ยวแปะลิงก์มาให้นะฮะช่วงนี้ผมไม่รู้จะเล่นอะไรจริงๆนะฮะก็เลยแบบว่าเหมือนมานั่งดู mod อะไรพวกนี้ไปเรื่อยเลยนะถ้าเกิดใครมีอะไรที่มันแบบน่าสนใจหรือว่าอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์บอกมาได้นะฮะ